ทุกคนมาจ้ะ วันนี้ฉันจะมารีวิวเรื่องนี้ เรื่อง His Beloved Valkyrie เกิดใหม่อีกทีสามีก็มาตามง้อถึงที่เสียแล้ว แกเรื่องนี้จะเป็นแนวแฟนตาซีพีเรียดอะไรอย่างงี้นะ แล้วคุณไรอะเขาก็จะมีการแบบว่าอ้างอิงประวัติศาสตร์เว้ย แล้วก็เป็นตำนาน คือมันคือตำนานตำนานนอร์ส คือในบางส่วนอะคุณไรเขาก็จะยกมา แล้วก็อาจจะมีการแบบดัดแปลงแต่งเติมเสริมอะไรเงี้ยให้มันแบบแซ่บยิ่งขึ้น แล้วเรื่องเนี้ยก็คือพระเอก Green Flag มากแบบแสนดีสุดๆแก แล้วก็คือแบบเหมือนลูกหมา เออ ส่วนนางเอกของเรา ก็คือเป็นแบบสาวมั่นสาวเก่งอะไรเงี้ยแบบหัวสมัยใหม่ คือแกนึกออกไหมว่าเรื่องนี้มันเป็นนิยายพีเรียดเว้ยแต่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเล่าในเรื่องย่อละกัน เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องราวของบรีเอล่าฮอฟกินส์เว้ย ก็คือบรีเอล่าเนี่ยเกิดในครอบครัวแพทย์ คือพ่อของบรีเอล่าเนี่ยแบบเป็นแพทย์เว้ย แล้วก็ถนัดเรื่องการปรุงยาเรื่องแบบศาสตร์ของการแบบรักษาคนสมุนไพรเล่นแร่แปรธาตุอะไรเงี้ย ก็เลยแบบถ่ายทอดความรู้ให้บรีเอล่ามาตั้งแต่เด็ก แต่พ่อกับแม่ของบรีเอล่าก็คือเหมือนประสบอุบัติเหตุแบบถูกรถม้าชนเสียชีวิตไปเว้ยบรีเอล่าก็เลยต้องไปอยู่กับลุงกับป้า แล้วทีนี้แหละจ้ะหายนะก็บังเกิด เพราะว่าลุงกับป้าเนี่ยก็คือแบบจิกหัวใช้บรีเอล่าเหมือนแบบเป็นคนรับใช้อะไรเงี้ย แล้วก็จะชอบแบบจับไปดูตัว อยากจะให้แบบแต่งงานกับคนใหญ่คนโตมีชื่อเสียงมีเงินอะไรอย่างเงี้ยเว้ยเพื่อประโยชน์ของตัวเอง feel แม่เลี้ยงใจร้ายสุดบรีเอล่าก็คือทนไม่ไหวแหละ ก็เลยหนีออกมาเว้ย แล้วก็แบบเออหนีแบบข้ามประเทศไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่มีความรู้ติดตัวมาใช่ปะบรีเอล่าก็เลยแบบว่าเปิดร้านขายยา เป็น feel แบบว่าปรุงสมุนไพรขายอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นยารักษาคน แต่ด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นพีเรียดตะวันตกนะ แบบสมัยก่อนใช่ปะคือการที่ผู้หญิงจะมีความรู้หรืออะไรเงี้ย มันก็แบบไม่เป็นที่ยอมรับเว้ย คือก็แอบใช้ชีวิตลำบากนิดนึง เพราะว่าพวกผู้ชายก็จะมองว่าแบบ เฮ้ยแบบเป็นผู้หญิงมาทำงานแบบนี้แบบมาปรุงยา มันก็คงจะแบบไม่ได้แบบไม่ได้มีผลอะไรมากมายอะไรเงี้ยนึกออกปะก็คงจะเป็นแค่แบบยาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยใช่แต่ด้วยความที่ลูกค้าส่วนใหญ่ของบรีเอล่าก็จะเป็นผู้หญิงเว้ยเหมือนแบบเขามาลองกินยามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันได้ผลดีไงเพราะว่าคือเหมือนผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าเออการที่แบบมีหมอผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ปรึกษาแบบเรื่องร่างกายของผู้หญิงเรื่อง แบบ condition ของผู้หญิงอะไรเงี้ย คือเป็นผู้หญิงด้วยกันมันก็จะเข้าใจมากกว่าเว้ย อ่ะชีวิตก็คือดำเนินไปแบบปกติ จนอยู่มาวันหนึ่งบีเอล่าก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเว้ยแบบที่มีผมสีแดงเพลิงเลยแบบว่าหน้าตาหล่อเลยนะจ๊ะ แต่ อยู่ๆฮีก็มาแบบบอกว่า เออ คือเขาเจอกันครั้งแรกอะเหมือนแบบเป็นด้วยความบังเอิญ แต่ฮีก็แบบว่าเหมือนตอนที่เจอกันอะฮีก็แบบอึ้งตะลึงไปเลยจ้าแบบอาจจะตะลึงด้วยความสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วเขาก็เลยแบบว่าเหมือนถามว่าแบบเออเขาแบบมาอยู่ที่นี่สักพักนึงแบบพอจะรู้จักแบบ โรงแรมหรือแบบที่พักอะไรอย่างงี้ไหม แล้วเขาก็เลยได้แบบพูดคุยทำความรู้จักกันแก แล้วฮีคนนี้ก็คือพระเอกของเราเนี่ยแหละจ้ะ ก็คือซิกฟรีดเมกินฮาร์ด อ่ะพอเขาก็แบบเออเริ่มรู้จักกันใช่ป่ะ คือซิกฟรีดเนี่ยก็เลยไปหาบีเอล่าที่ร้านยาของเธอเว้ย เหมือนแบบก็ไปหาทุกวันอะไรเงี้ยเช้าถึงเย็นถึงแบบเออไปชวนคุยแบบชวนไปเดินเล่น หรือว่าตอนที่บรีเอล่าแบบว่าจะไปเก็บสมุนไพรที่ในป่าอะไรเงี้ยซิกฟรีดก็คือขอเสนอตัวไปด้วยแบบไปช่วยคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย อ่าเรื่องราวมันก็ ประมาณนี้ แต่จริงๆมันมีมากกว่านี้นะ คือฉันนะยังอ่านไม่จบเว้ยแต่ว่าเท่าที่ฉันอ่านมาก็คือเขาก็จะเป็น feel แบบจีบกันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแกคือคุณซิก ก็จะมีความแบบ อืม มันจะไม่สุภาพหรือเปล่าไม่หรอกมั้ง ก็คือคุณซิกเนี่ยเป็นเป็นพระเอกแบบ type หมามาก แบบ อะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็แบบเขินแบบหูตั้งหางชี้ละแก เออ แล้วมันก็มี แบบว่ามีอยู่วันหนึ่งเว้ยที่ซิกฟรีดอะก็เหมือน feel บอกว่า เหมือนเบลล่าถามนี่แหละว่าแบบมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยซิกฟรีดก็เลยบอกว่า มาตามหาภรรยา อะ ยังไง คือเหมือนเบลล่าก็แบบ ไม่อยากไปยุ่งกับคนมีเจ้าของแล้วไง ก็เลยแบบถามเว้ยเพราะว่า เหมือนเบียร่าเป็นคนสวยใช่ปะมันก็จะชอบมีผู้ชายแบบมาจีบมาอะไรเงี้ย ซึ่งบางคนเขาก็แบบมีเมียอยู่แล้ว แต่นางเอกของเราก็แบบไม่นิยมการเป็นน้อยไง ก็เลยต้องเช็คก่อน เออ ทีนี้แหละคุณสิเขาก็เลยบอกว่า มาตามหาภรรยา คือพูดแบบนี้ด้วยแบบสายตามีความหมายเว้ย เบียร่าก็เลยแบบว่า เอ๊ะ นี่จีบหรือเปล่า <laughs> หรือยังไง อะไร แล้วคือคุณไรอะเขาอ้างอิงมาจากตำนานนอร์สใช่ปะ ก็คือเป็นตำนานของซีเกิร์ดเว้ย ซึ่งเป็นแบบวีรบุรุษในตำนาน ที่มีภรรยาเป็นวอลคิรี ก็คือชื่อว่าบรุนฮิล เหมือนตำนานอะฉันแอบไป Google มานิดนึง เพราะว่าตอนแรกฉันก็ไม่เคยรู้เรื่องตำนานนี้มาก่อน ฉันก็เลยแอบไป Google มานิดนึง เพื่อความอินมากขึ้น คือ ซิกฟรีดเนี่ยเป็นวีรบุรุษในตำนานใช่ปะ เพราะว่าเป็นนักรบที่มีความกล้าหาญแล้วก็เป็นแบบ เออมีชื่อเสียงในการต่อสู้อะไรเงี้ย แล้วก็ได้รับฉายาว่าบุรุษแห่งมังกร เพราะว่าถูกเลี้ยงดูมาด้วยมังกร เลิศเวอร์ ส่วนบรุนฮิลเนี่ยเป็นวีรสตรีนักรบนักรบ วีรสตรีนักรบที่ถูกส่งมาแต่งงานกับพี่ชายของซีเกิดเว้ย แต่บรุนฮิลเนี่ยดันตกหลุมรักซีเกิดไม่ใช่พี่ชาย เออเนี่ยแหละมันก็จะเป็นแบบเรื่องราวของการล้างแค้น การหักหลังความรักใดๆอะไรเงี้ย เออ ซึ่งคุณไดเขาก็แบบหยิบยกมา แล้วจะหยิบยกมาเล่ายังไงก็คือเนี่ยแหละจ้ะต้องไปอ่านนะจ๊ะ คือคุณไดเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยมันจะมีทั้งความแบบน่ารักนุ่มฟูแล้วก็มีความดราม่าด้วยเวยซึ่งฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะดราม่ากันขนาดไหน แต่ก็นั่นแหละ ย้ำคำเดิมว่าพระเอกของเรา Green Flag สุดๆ แสนดีสุดๆ ไปค่ะทุกคน ไม่ควรพลาด ใครชอบแฟนตาซีแบบแนวตะวันตกอะไรเงี้ย เออ ฉันว่าน่าจะชอบนะ คือฉันอะไม่ค่อยได้อ่านแนวนี้เท่าไหร่เว้ย แบบว่าน้อยมากอะ ประสบการณ์น้อยมาก เป็นมือใหม่สุดๆ แต่ว่าฉันว่าเรื่องเนี้ยคุณนายเขาบรรยาย คือใช้คำได้แบบง่ายอ่านง่ายอะไรเงี้ย อ่านเพลินๆง่ายๆ ไม่ไม่ได้มีคำแบบยากอะไรเลยนะ เออนี่แหละ แล้วก็แบบบรรยายแบบบรรยากาศอะไรเงี้ย ค่อนข้างดี ค่อนข้างเห็นภาพเลยว่าแบบ เออ บ้านเมืองมันเป็นยังไง มีแบบไปงานเต้นรำ มีอะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันว่าดี ไปค่ะ